สิ้นสุดการรอคอยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ความลับที่คนมักจะถามว่าทำไมผิวโค้ชใหม่ใสจังคะทำไมผิวกระจกจังคะทำไมผิวดีทำไมหน้าเด็กจังคะ ครั้งนี้นะคะ ได้ถูกเปิดเผยแล้วค่ะ อยู่ใน เพลา เอ็กซ์ Collagen ตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะไม่ใช่คอลลาเจนธรรมดา ไม่ใช่แค่คอลลาเจนทั่วๆไปที่กินแล้วขาวใสเฉยๆ แต่ตัวนี้คือคอลลาเจน เจ็ด ระบบค่ะ อะไรบ้างก็คือความขาวนะคะ ความใส ผมอ่าผมใครที่แบบเริ่มหลุดร่วง ตัวนี้จะช่วยให้เคราตินของเส้นผมดีขึ้น แล้วก็ฝ้าค่ะ ใครที่เริ่มเป็นฝ้าตัวนี้ช่วยได้นะคะ มีหลายตัวมากที่ช่วยเรื่องฝ้า ไขข้อค่ะ ใครมีเรื่องกระดูกและข้อตัวนี้ไม่ได้ใช้แค่คอลลาเจน type ทู ธรรมดา แต่เป็น ยู ซี ทู ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นำเข้าจากต่างประเทศด้วย และสุดท้ายค่ะ คือริ้วรอยค่ะ เมื่อทานไปเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง เราจะเห็นเลยว่าพวกริ้วรอย ตีนการ่องน้ำหมากของเราเนี่ยจะค่อยๆ ตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ เปิดเผยมาแล้วแล้วคือมั่นใจมากๆ ทั้งคุณภาพ ทั้งผลลัพธ์ test กันมาทุกคนเนี่ยพึงพอใจแล้วก็เรียกร้องมากๆ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ใครก็ตามที่ถามหามานาน แล้วก็ผิวโค้ชเป็นตัวรับประกันแล้วก็การันตีนะคะ ใช้หน้าทำมาหากิน ใช้หน้าหาเงิน เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะเอาของที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยมาเข้าร่างกายแน่นอน ไม่มีทางที่จะกล้ามาบอกว่าตัวนี้ยอดเยี่ยมมากๆ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ผลลัพธ์แน่นอน เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะไม่ว่าจะสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศ หรือนวัตกรรมเยอะมากๆของตัวนี้ใครที่อยากได้นะคะ ตอนนี้สั่งจองกันได้แล้ว แต่มีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นใครที่จะสั่งจองนะคะ สามารถรีบสั่งจองได้กับ partner mananyawellness ทั่วประเทศทั่วโลกได้เลยค่ะ ทางนี้ก็เภสัชกร ทางนี้ก็แพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถสั่งซื้อได้กับทุกคนที่อยู่ตรงนี้และไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ มั่นใจกล้าท้าให้ทุกคนลองค่ะ